สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับดาบนาอีกเข้าเนาะครับเนาะเมื่อนี้ ดาบนากันที่ไม่มีเรื่องมาบอกให้ฟังคือเก่าแหละครับ เกี่ยวกับทุเรียนเฮาเนาะครับเนาะ สิมาบอกถึงปัญหา สาเหตุ ของ ใบทุเรียนใบเขียวมันหล่นในช่วงหน้าหนาวเนาะครับเนาะ มันเป็นหยังคือจึงหล่นในช่วงหน้าหนาว มันคือบ่หล่นช่วงอื่นว่าซั่นเนาะครับเนาะ มันก็มีหลายสาเหตุครับ ที่จะเฮ็ดให้เขาหล่นได้เนี่ย ในช่วงหน้าหนาวนี่ครับเพราะว่า เขามีความเครียด เรื่องหลายๆเรื่องนะครับเรื่องขาดสารอาหารแน่เรื่องความหนาวมาแน่ครับเขาก็มีความเครียดเนาะครับเนาะ ใบทุเรียนก็เฮ็ดให้ใบมันหล่นได้ สาเหตุที่เกิดให้เฮ็ดให้มันใบทุเรียนมันหล่นในช่วงหน้าหนาวนี่ครับมันมีอยู่ประมาณ2สาเหตุนี่แหละครับ คือเกิดจากมันขาดธาตุอาหารหลักเนาะครับเนาะ บางเที่ยเขาให้หลายโพด บางเที่ยก็ให้บ่พอครับเป็นบางธาตุคือธาตุ NPK นี่แหละ แล้วก็พวกอินทรีย์วัตถุบ่มีแน่นะครับดินเสื่อมคุณภาพจังซี่นะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้เขา สามารถที่ร่วงได้ครับเพราะว่าอากาศหนาวมาแล้วนี่เขาเครียดนะครับเนาะ ใบก็เขาก็เลยสลับใบเพื่อรักษาสมดุลของเขาไว้เพื่อให้เขาอยู่รอดในช่วงหน้าหนาวนะครับเนาะเขาก็เลยต้องสละออกไปเป็นบางส่วนนะครับเนาะ สาเหตุที่2ก็คือเกิดจาก ธาตุอาหารรองนะครับเนาะ ธาตุอาหารรองนี่คือ พวกแมกนีเซียมแคลเซียมแมงกานีสสังกะสีพวกนี้นะครับ เขาขาดไปครับ นั่นแหละครับก็เลยเฮ็ดให้เขา ใบร่วงช่วงหน้าหนาวครับ สาเหตุที่ทำให้ธาตุอาหารเนี่ย ขาดนี่ มันมีอยู่หลายสาเหตุนะครับเนาะ 1ดินขาดธาตุอาหารหลักเนี่ย2ดินเป็นกรดนะครับเนาะ3มีเชื้อราในดินเนาะครับเนาะหากเขาติดเชื้อรา เขาก็บ่สามารถที่จะดึงอาหารได้4นี่ รากของเขาเนี่ยสัมผัสกับอากาศหนาวโดยตรงเกินไปครับ คือเขาจะมีรากฝอยรากตะเข็บที่ออกหากินเนาะครับเนาะ มันจะโผล่ขึ้นมาจากหน้าดินเนี่ย เราจะสังเกตได้ แล้วเขาไปสัมผัสโดยตรงเวลาอากาศหนาวครับทั้งเว้นก็ถือแดดร้อนๆเนี่ย กลางคืนมาอากาศหนาวแห้งเนาะครับเนาะมีหมอกมีหยังลงก็เฮ็ดให้เขาหากปลายหากของเขา บ่สามารถที่จะ หาอาหารได้บ่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ครับ เฮ็ดให้เขาชะงักเขาบ่สามารถที่จะดูดอาหารสารอาหารได้เฮ็ดให้เขา ขาดธาตุอาหารเนาะครับเนาะ ดาบนาสิมาเว้าให้ฟังแนวทางการแก้ไขเนาะครับเนาะ ที่ดาบนาเคยเฮ็ดมาอยู่เป็นประจำเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นขาดธาตุอาหารหลักนี่ NPK นี่คือว่าปุ๋ยเคมีเนาะครับเนาะ ธาตุอาหารหลักนี่ ดาบนา เสียจังซี่ครับ เพราะว่าการเอาไปใส่ของพืชเนี่ยหรือใบของทุเรียนเนี่ย เขามี ปริมาณธาตุอาหารที่เหมาะสมของเขาครับ อย่าง แนวทางวิจัยของดร.สมิตาเนี่ยนะครับเนาะเพิ่นบอกว่า ในใบทุเรียนเนี่ย มันจะมีธาตุอาหาร ไนโตรเจนอยู่ประมาณ 2.40 เนาะครับเนาะ แล้วก็ โพแทสเซียมอยู่ประมาณ 0.58 ฟอสฟอรัสอยู่ 3.0 นะครับเนาะ เพราะฉะนั้น โพแทสเซียมนี่เพิ่นใส่น้อยที่สุดเนาะเพิ่นสิบ่ใส่หลาย เวลาเราเติมปุ๋ย ธาตุหลักลงไปให้พืชเนี่ยก็ต้องเติมในปริมาณที่เหมาะสมเนาะครับเนาะ ก็เติมหลายก็บ่ได้อีกครับเติมน้อยก็ขาดครับ สูตรปุ๋ยที่ดาบนาเคยใส่ได้ดีครับใส่ไว้แล้วเนี่ย ที่ดาบนาเคยรีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะ สูตร15 5 20นี่ครับที่ผสมกันมาเองใส่แม่ปุ๋ยผสมมาเองนี่สูตรนี้ใส่ดีที่สุดนะครับเนาะ จะบ่ให้เฮ็ดให้มันขาดธาตุใดเลยนะครับเนาะสิเฮ็ดปริมาณที่เหมาะสมครับ ช่วงหน้าหนาวมาดาบนาก็บ่เคยประสบปัญหาเรื่องว่า ใบเขียวโลนเนาะครับเนาะเพราะว่าใส่มา ก็บ่เฮ็ดให้ดินเป็นกรด ครับ ดาบนาแต่ก่อนเคยใส่คือกันที่ดาบนาเคยเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะเคยรีวิวเบิ่งเนาะครับ สูตร10 25 77เนี่ยพอดาบนาใส่ไปสักพักนึงเนาะครับเนาะมันจะขาดธาตุฟอสฟอรัสเนาะ ธาตุฟอสฟอรัสถ้าเฮาบ่ฮู้ว่าเขาธาตุ ฟอสฟอรัสนี่เนาะครับเนาะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาสิโลนเลยเด้ครับ เพราะว่าหยังครับเพราะว่า พอเขารัด ยอดอ่อนแล้วครับเนี่ย ธาตุอาหารมันขาดเขาจะดึงจากใบแก่ไปเลยครับยอดอ่อนนี่ พอดึงจากใบแก่ไปปุ๊บ ไปสร้างยอดอ่อนแล้ว เขาก็มีความเครียดว่าเขาขาดธาตุอาหารอยู่แล้วครับพอมาถึงหน้าหนาวปั๊บ เครียดเติมอีกครับเขาจะสละใบเขียวออกเลยครับเขาจะเหลือแต่ยอดอ่อนไว้ใบที่เป็นเพสลาดอ่อนๆไว้นะครับเนาะ นั่นแหละ ดาบนาก็แนวทางแก้ไขของดาบนาก็คือถ้าใส่สูตร25 77เนี่ย ถ้าเขารัดยอดอ่อนย่ำใดเนี่ยต้องเฝ้าเติม ธาตุอาหารให้เขาทันทีเลยนะครับเนาะเติมปุ๋ยให้เขาทันทีเลย สอง ดาบนาเคยใส่15 15 15เนี่ยครับสูตรเสมอเนี่ย ดาบนาใส่ไปสักพักหนึ่ง เฮ็ดให้ดินเขาเป็นกรดไหมครับ เฮ็ดให้ดินให้เป็นกรดแล้วไปกดธาตุ แมกนีเซียมแคลเซียมธาตุอาหารรองเนี่ยนะครับกดไว้ เฮ็ดให้ใบทุเรียนของดาบนานี่มันสิเป็นออกสีเหลืองนะครับเนาะ ออกสีเหลือง ออกขาด เลยครับเดี๋ยวดาบนาสิเอาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับเนาะช่วงถ่ายคลิปว่ามันขาดธาตุอาหารรองมันสิเป็นสีแบบไหนเนาะครับเนาะ แนวทางแก้ไขของดาบนาคือใส่ ว่านโดโลไมต์แหละครับ เพื่อให้ เขาไปปรับปรุงดินเพื่อไปสลายฟาดไอ้ธาตุฟอสฟอรัสเนาะครับเนาะ ธาตุอันโพแทสเซียมครับโทษครับธาตุโพแทสเซียมที่เขาจดกับเป็นผึกไว้อยู่นั่นแหละครับ สลายออกมาก็ให้ธาตุอาหารเฮาให้ฮากทุเรียนเฮาเนี่ย ดึงไปใส่ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าดาบนาก็แนะนำครับ ใส่สูตร15 5 20คือดาบนานี่แหละครับบ่ค่อยประสบปัญหาปานใดครับ เพราะว่าธาตุอาหารเขาเหมาะสมครับถ้าธาตุอาหารเหมาะสมแล้วเขาถึงหน้าหนาวแล้วเขาสิบ่สละใบเขียวนะครับ แล้วก็ ธาตุอาหารรองเนี่ยก็เติมโดยทางไดโลไมต์นี่แหละครับ ก็สีดทางใบเนี่ยครับถ้าเขาขาดเนาะครับเนาะ ดาบนาก็ใส่จุลธาตุ สีด ใส่สังกะสีสีดช่วงหน้าหนาวครับเพื่อป้องกันไว้บ่ให้เขาขาดธาตุอาหารรองนะครับเนาะ ถ้าเจอหน้าหนาวมาแล้วเขาขาดแล้วปุ๊บเนี่ยเขาใบเขาก็สิสละใบเขียวคือกันครับได้คือกัน แล้วก็แนวทางป้องกัน อีกอย่างหนึ่งคือดาบนาสิเอา ฟางคุ้มโคนไว้เนาะครับเนาะ บ่ให้หากขอยหากหยังเขาเนี่ย สัมผัสอากาศหนาวแรงเกินไปครับ พอดาบ หน้า อากาศหนาวหมอกลงมาเนี่ย มันก็สิถือฟางไว้เนาะฟางคุ้มไว้มันก็บ่ถือหากพอต้องมาเช้ามาเนี่ยเขาก็จะ หาอาหารได้อย่างดีเลยครับ ก็บ่เฮ็ดให้เขาเสียหายครับ เชื้อราในดินเนาะครับเนาะดาบนาเฮ็ดแบบนี้ เชื้อราในดินเนี่ย ดาบนาใส่ ถ้ามันบ่แตกยอดเนาะครับเนาะ ถ้ามันมีเชื้อราในดินแล้วเนี่ยยอดอ่อนเขาจะบ่ค่อยรัดเด้อครับเด้อเขาจะอยู่ซั่นแหละเขาสิเป็นนั่งๆอยู่ครับ แสดงว่า หนึ่งดินเป็นกรดสอง ติดเชื้อรา ในดินนะครับเชื้อราในหากเขาเสียหากฝอยเสียครับเขาสิบ่รัดยอดอ่อนครับเขาก็สินั่งๆแบบ อยู่จั่งซั่นล่ะครับ แนวทางแก้ไขนี่ดาบนาใส่มาหลายแนวอยู่ครับแต่ว่า ดาบนาแนะนำแต่ สิ่งที่มันใส่ได้เป็นประโยชน์เนาะครับเนาะ แต่ว่าเขาซื้อไว้เที่ยเดียวก็พอครับ เพราะก็แพงแน่แต่ว่าก็ใส่ดีของเขาอยู่ครับคือซูเปอร์เคียแหละครับ ซูเปอร์เคียนี่ของแท่นคุณแผ่นดินนี่เพิ่นใส่ดีอยู่ครับผมก็บ่ได้ขายของนะครับ ผมใส่ดีก็เลยบอกหนึ่งสามารถฆ่าเชื้อท็อปเชื้อราในทุเรียนเล็กได้ดี สองสามารถฆ่าเชื้อราอยู่ ในดินได้ดีครับ โดยผสมกับ50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเดียวถังหนึ่งเนาะครับเนาะต้นใดที่มันบ่ค่อยขึ้นนี่ สีดลงไปทั่วเลยครับสีดให้หมดถังเลยครับ20 ลิตรนี่ สีดให้ไป จงไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ต่อไปก็อาทิตย์ต่อมาก็ค่อยหว่านโดดลงใหม่เนาะครับเนาะ เพิ่มอีกที่หนึ่งแล้วก็ให้ฮอร์โมนทางใบอีกบ่เกิน2 อาทิตย์ครับ เขาสิรัดยอดอ่อนขึ้นมาทันทีเลยเนาะครับเนาะ นี่คือดาบหน้าเคยเห็ดเนาะครับ ดาบหน้าที่ว่าให้เบิ่งว่า ลักษณะใบนี่มันขาดธาตุอาหารเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ ดาบหน้าที่ให้เบิ่งนะครับ อาการของการขาดเนาะครับเนาะเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ กล้องก็จะชัดประชัดได้หรอกครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ เห็นบ่นะครับเห็นแล้วครับ นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นสิเป็นจุดๆแบบนี้แหละครับเพิ่นสิเป็นขาวๆแบบนี้แหละครับ เพิ่นขาดนี่คืออาการขาดธาตุฟอสฟอรัสเนาะครับเนาะ ขาดธาตุฟอสฟอรัส พ่อเพิ่นขาดธาตุฟอสฟอรัสแล้วที่นี่ เมื่อเพิ่นรัดยอดใบอ่อนแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยเนาะครับเนาะ เพิ่นสิใบอ่อนซุมนี้มันสิดึง จากใบแก่มาเนาะครับเนาะ พ่อขาดแล้วบาดนี้ช่วงหน้าหนาวมันก็สิหล่นลงมันสิเหลือแต่จังซี่ครับนี่มันสิเป็นแบบนี้ครับนี่ ใบแก่มันสิหล่นลงหมดนะครับเนาะมันสิเหลือแต่ใบอ่อน ตัวนี้ ไว้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นดึงฟอสฟอรัสไปใส่จากใบเนี่ย เหมือนแล้วใบมันก็ เพิ่นก็เลยสละออกเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายเพิ่นไว้เนาะครับเนาะ ครับผม ให้เบิ่งอีกทีนึงครับนี่ครับพ่อเพิ่นสิเป็นใบแบบนี้แหละครับกำลังจะเป็นใบดาบกำลังสิออกแตกยอดนี่แหละถ้าเพิ่นขาดธาตุฟอสฟอรัส เพิ่นสิดึงจากใบแก่พวกนี้นะครับเนาะ เอามาสร้างใบน้อยๆแบบนี้แหละครับเป็นใบ พอเขาขาดแล้วเขาก็จะมีความเครียดเนาะครับเนาะ เขาก็จะมีความเครียดอยู่ พอมาเข้าหน้าหนาวปั๊บน่ะเขาแห้งเครียดแห้งขึ้นครับ เขาสิรักษาสมดุลของร่างกายเขาไว้เขาสิจงไว้แต่ใบที่ใบอ่อนที่มันแตกมาแล้วที่มันเป็นเพสลาดนะครับเนาะแบบนี้นะครับเนาะ เขาสิรักษาใบพวกนี้ไว้เนาะครับเนาะ เขาสิรักษาไว้แล้วก็เขาสิรักษาปริมาณที่สะสมสารอาหารในลำต้นเขาไว้นะเขาสิรักษาเพื่อให้มันรอดช่วงหน้าหนาวไปครับ เขาสิคอยสิรัดใบอ่อนใหม่อีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮานี่ ชะงักการเจริญเติบโต ในรอบใบนั้นครับ เขาจะเสียโอกาสไปอีกรอบใบหนึ่งเนาะครับเนาะ พอรอบใบต่อมาเนี่ยเขาก็ค่อยเติมสารอาหารให้เขาให้มันทัน ถ้า ไปประสบปัญหาแบบนี้ก็ใส่สูตร15 5 20คือดาบนาเนี่ยสิบ่ประสบปัญหาเรื่องนี้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งครับการขาดธาตุอาหารเนี่ยครับถ้ามันขาดไนโตรเจนเนาะครับบ่ค่อยเป็นหยังหรอกครับคันเพิ่นขาดไนโตรเจนนี่เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเพิ่นสิดึงไนโตรเจนจากอากาศ ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้ามันขาดมันจะเป็นแบบไหนเนาะครับนี่ครับมันจะเป็นลักษณะใบมันเป็นแบบนี้นะครับนี่ สิออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ ออกเหลืองๆแต่ว่ามันเหลืองขาดธาตุอาหารรองนะครับเนาะ เหลืองแบบขาดธาตุไนโตรเจนครับอันนี้ แนวทางแก้ไขก็คือเขาก็เติมปุ๋ยให้เพิ่นนั่นแหละครับ ปุ๋ยยังก็ได้ครับพี่น้องเพื่อนๆนี่ ใส่สูตรได้พี่น้องก็เติมลงไปโลดครับในปริมาณที่เหมาะสมเด้อครับเด้อ มันจังที่นั่น ผมสิมาให้เบิ่ง อาการของขาดธาตุอาหารรองนะครับเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เพิ่นจะขาดธาตุแมกนีเซียมเนาะครับเนาะมันสิมีแบบว่าเพิ่นจะเป็นสีเขียวน้ำรองสีเนาะครับเนาะ อันนี้คืออาการของเขาที่ขาด ธาตุอาหาร ขาดธาตุอาหารรองนะครับเนาะ พวกแมกนีเซียมเนาะพวกแคลเซียมเนาะครับเนาะเพราะว่า ขาดลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาจะใส่ทางใบได้ครับ เขาเติมจุลธาตุเข้าไปเลยครับในปริมาณที่ฉลากเพิ่นบอกว่าให้เติม20นาที20ซีซีนี่เขาก็เติมไปซะ25ซะครับนี่ ทีหนึ่งเห็นผลครับเติมทางใบได้ครับนี่อากาศขาด ธาตุอาหารรองนะครับเนาะ แต่ก็เป็นแบบนี้นะครับเด้อเนี่ยแบบนี้ถ้าเป็นขาดอาหารอันนี้คือขาดอาหารรองคือกันครับใบแบบนี้นะ เพิ่นสิฉีดทางใบบ่ได้ครับเนี่ย ให้อาหารทางใบเพิ่นก็ได้อยู่ดอกครับแต่ว่า มันบ่พอปริมาณไหมมันขาดลักษณะขาดเป็นผัดพวกธาตุเหล็กนำเนาะครับเนาะ เป็นแบบนี้นะ เฮาต้องเติมไดโนไมต์หรือว่ายิปซัมลงไปในดินนำเนาะครับเนาะ เพราะว่าให้รากเพิ่นได้ดูดสารอาหารได้ดีเพิ่นจังสิแก้ปัญหาได้เนาะครับเนาะ ให้เฮาพ่นทางใบน้ำก็ได้อยู่ครับพ่นทางฮอร์โมนก็ซอยน้ำก็ได้ครับแต่ว่าเห็นผลช้าแต่เฮาให้ทางดินนี่จะเห็นผลไวครับ เนี่ยครับอาการของการขาดเนาะครับเนาะแบบนี้ก็คือกันครับเนี่ยนี่คืออาการขาดธาตุอาหารคือกันครับนี่ อันนี้ขาดคือกันครับ ขาดธาตุอาหารรองคือกันครับ เนี่ยแบบนี้เขาต้องให้ทางดินครับนี่สีดบ่ค่อยอยู่หรอกครับนี่ ให้ทางใบบ่อยู่ครับเอาต้องให้ทางดินนำ มาเบิ่งตัวนี้ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้เนี่ยเพิ่นอาการสาหัสเลยเด้อครับเด้อนี่ เพิ่นขาดฮอดสังกะสีเด้อครับนี่สังกะสีเหล็กขาดบักย่างคักเลยเลยครับนี่ใบเพิ่นสียิกๆก็งอใบน้อยๆดอกครับนี่ใบเพิ่นยิกๆก็งอน้อยๆดอกครับนี่มันขาดสังกะสี บักย่างแห้งเลยครับ ขาดอาหารรองบักย่างหลายครับนี่เฮาใส่ให้ทางใบบ่ได้ดอกครับ ให้ทางใบบ่ได้เฮาต้องให้ทางดิน เฮาเติมในทางดินครับแต่สังกะสีนี่ เฮาต้องใส่เพิ่มเป็น2เท่าเด้อครับ ทางใบเนี่ย เพราะว่า ถ้าเฮาบ่รักษาไว้เนี่ย การรักษาบ่ได้นี่ เพิ่นสิเป็น ต่อมาเพิ่นสิเป็นใบยอดใบกวดเลยเด้ครับ เพราะว่ามันสิใบมันสิโลนละโลนออกมาเนี่ยยอดมันสิบ่ค่อยขึ้นครับ ยอดทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นยอดไม้กวดทันทีเลยครับแต่เป็นลักษณะแบบนี้เฝ้ารักษาไว้นะครับให้เติมไดโลไมต์ลงไป ปรับปรุงดินไว้นะครับเด้อ ถ้าผู้ใดเติมไดโลไมต์ลงไปปรับปรุงดินเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่เฮ็ดดินได้แล้วครับ ให้หยุดไดโลไมต์นะครับเด้อ เราเอามาใส่ยิปซัมแทนครับ ให้ยิปซัมแทนแล้วเราก็ใส่สังกะสีในปริมาณที่หลายขึ้นกว่าเก่านะครับเนาะแต่ผู้ใดซื้อมาจากไอ้ร้านขายข้าวสลากเขาบอกว่าให้ใส่20ซีซีนะเขาใส่40ซีซีไปเลยนะครับเด้อสังกะสีนะครับเด้อเพื่อป้องกันบ่ให้มันเป็นยอดไม้กวดนะครับเพื่อให้บ่ให้เขาขาดสารอาหาร แต่เขาปล่อยไว้โดนครับมันสิเป็นยอดไม้กวดแห้งเลยครับ เนี่ยเราต้องป้องกันไว้นะครับเนาะ ดาบหน้าก็อยากมาบอกให้พี่น้องฟังนะครับเนาะเมื่อนี้ก็บ่ได้เข้าสวนก็มาอยู่ในสวนบอนสีนะครับ ก็บ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวดาบนาสิรีวิวเรื่องเฮ็ดบอนสีให้พี่น้องฟัง เบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลย เอาเรื่องใบทุเรียน ในช่วงหน้าหนาวนี่ มาให้พี่น้องมาให้เพื่อนๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับเนาะผู้ใดมีความรู้ดีๆที่เฮ็ดแล้วได้ผลดี ก็คอมเมนต์มาบอกดาบหน้านำแหน่เด้อครับเด้อแต่ว่า ดาบนาก็ ใช้ประสบการณ์เองจากการเฮ็ดมาเนาะครับเนาะ ล้มลุกคลุกคลานมาทั่วสิรู้วิธีการแก้ของเขานี่ครับก็ ถือว่า สาหัสอยู่คือกันครับ แต่ว่าช่วงนี้ดาบนาเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นอิหยังคือเป็นจังซี่เนาะครับเนาะคันดาบนาเห็นปุ๊บนี่ดาบนาก็แก้ไขได้ทันทีเลยเนาะครับเพราะว่าดาบนานี่ ปลูกตายมาเป็นร้อยๆต้นแล้วครับพี่น้อง ทั่วสิได้ซ้ำนี่ทั่วสิรู้วิธีการรักษาของเขานี่ ก็ หลายเติบอยู่ครับ ก็เลยเอาเรื่อง ประสบการณ์ ที่ดาบนาเคยเฮ็ดมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดหรือแบบใดเนี่ยพี่น้อง ก็ให้อภัยเด้อครับเด้อเพราะว่าดาบนานี่ เฮ็ดโดยประสบการณ์เจ้าของเองนะบ่เคยมีความรู้อิหยังเนาะครับเนาะ ก็เลยเอาประสบการณ์มาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆถ้า มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบนาแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ดาบนาก็จะพยายามเฮ็ดทำคลิปเนี่ยจากประสบการณ์จริงของดาบนาล่ะให้พี่น้อง ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับเนาะครับสบายดีครับผม